Jack it up.
ครับ สวัสดีครับผมเราก็มาพบกับ Standing Freedom อีกนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยว รางจันทร์โฮมสเตย์ติดกับชายทะเลนะครับผมจังหวัดสมุทรสาครนะก็มันเป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านที่นี่ครับผม ก็วันนี้จะลองมาหมายทะเลดูครับผมมันคล้ายๆว่าน่าจะเป็นน้ำกร่อยอะนะเดี๋ยวจะได้ไม่ได้อันนี้ มันไม่ใช่สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับผมสาระสำคัญของคลิปนี้คือบรรยากาศผมอยากให้เพื่อนๆนะครับผมได้ซึมซับบรรยากาศที่นี่เนาะแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ครับผมก็เบ็ด 5-6 คันครับผมวันนี้เดี๋ยวจะได้ไม่ได้ยังไงก็นะคอยไปดูกันวันนี้ก็มาเที่ยวเพื่อนๆครับเยอะเลย ไปครับเราไปชมกันครับ
Jack it up.
จะโยนนะครับใช้เบ็ดทั้งหมด5คันเนาะก็จะเป็นใช้เหยื่อเป็นปลาทูครับผมแล้วก็ไส้ปลาทูสดนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับผมว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามาตกเล่นๆเฉยๆเรามาเอาบรรยากาศครับผม ครับผมแล้วก็เบี่ยงไปทั้ง5คันแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับผม จริงๆแล้วครั้งนี้ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้นะครับหวังเอาบรรยากาศเฉยๆนะเพื่อนๆนะอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เกมกีฬาบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับมันทุกครั้งก็ได้นะครับผมเรามาเพื่อเอาบรรยากาศแล้วก็ผ่อนคลายดีกว่านะ ครับผมเพื่อนๆอันนี้เราวางแบบไว้ตรงนี้5คันนะเดี๋ยวเรามาดูพามาดูบรรยากาศกันครับผมนี่ครับบรรยากาศ อ๋อนะครับ ไหนครับเสี่ยเจนวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรัก
เป็นหลังอีกแล้ว
ยังไงเราก็ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าฝากช่องเขาด้วยนะครับ เปา Channel
Standing Freedom ทุย
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่น
ครับผมตอนนี้นี่ครับก็จะเป็นจุดชมวิวของบ้านนะอยู่ที่บ้านชายทะเลรางจันทร์ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเพื่อนๆไปดูตรงจุดชมวิวของรางจันทร์ตรงนั้นนะ
ผมว่าทุกคนยังไม่เคยมาแน่นอน เพราะผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน
อันนี้เหมือนคล้ายๆเป็น จุดท่องเที่ยวลับอีกที่หนึ่งนะครับที่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเข้าไป search ดูตามอินเทอร์เน็ตอาจจะเจอน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู บรรยากาศห้องพักกันครับผมว่าห้องพักเนี่ย
กี่เท่านี่แหละ
ยังไงบ้างนะ ก็ห้องพักก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับผมซึ่งเป็นโฮมสเตย์บ้านๆแล้วก็จะเป็น ที่ศึกษาวิถีชาวบ้านนะครับผมอย่างเช่นแบบการหาอยู่หากินของที่นี่ครับผมว่าเขาหากินกันยังไงเนาะ ก็นี่ครับผมรีวิวห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยครับผม ครับนี่ก็จะเป็นลานนะครับผมเนาะแล้วก็จะมี2ห้องนอนครับผมห้องแอร์1ห้องนะครับผมแล้วก็ ห้องปกติธรรมดาครับผมอันนี้ก็ห้องธรรมดานะแล้วก็มีทีวีบ้านๆเลยครับผมบรรยากาศแบบบ้านๆเลย อันนี้ผมก็จะพามาดูอีกห้องนึงนะห้องนอน นี่ครับผม ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับห้องหนึ่งเนาะ นอนได้ประมาณ5-6 คนครับผม จริงๆถ้านอนเรื่อยๆไปก็7-8 คนนั่นแหละครับผม นะนอน ดีครับดีเย็นเฉียบเลยละแอร์เขาอ่ะ จะเป็นพื้นปูกระเบื้องนะ พอเสร็จมาจากห้องนอนห้องแอร์ก็จะเป็น ห้องโถงใหญ่นะครับผม นะมืดนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งมันไม่ได้เป็นห้องแอร์เนาะ คล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์ ด้วยแล้วก็เป็นที่พัก ของชาวบ้านด้วยที่เปิดโฮมสเตย์นะครับผมก็จะมีเนี่ยครับผมอุปกรณ์การอยู่ การหาอยู่หากินของชาวบ้านที่นี่เนาะ ในห้องนี้ผมจะบอกด้วยครับว่าที่นี่เขาจะมี เต็นท์ให้เราด้วยนะบริการให้เราด้วย2 หรือ 3 เต็นท์นะเราจะเป็นเต็นท์มุ้งครับผม นะกันยุงไว้นะจะเป็นเต็นท์มุ้ง โฮมสเตย์นี้ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องเนาะแล้วก็จะมี <laughs> เครื่องครัวให้มีเตาแก๊สให้เรานะครับผมมีเตาถ่าน นะครับผมของกินเราก็ นำมาเองครับ นะ <laughs> นี่ครับ นะก็จะเป็นแบบวิถีชาวบ้านครับผม นะ รางจันทร์โฮมสเตย์ครับถ้ายังไงก็ ฝากให้เพื่อนๆมาเที่ยวด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวโดยรวมให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับผมโอเคครับ
Jack it up.
ครับผมเพื่อนๆบ้านชายทะเลรางจันทร์นะครับผมทางเข้าก็จะอยู่ตรงวัดรางจันทร์นะยังไงให้เพื่อนๆเนี่ยปักหมุดมาที่วัดรางจันทร์เลยนะครับผมนะจังหวัดสมุทรสาครครับผม ปักหมุดที่ศาลเจ้าพ่อเสือคำลนก็ได้ครับผมจังหวัดสมุทรสาคร แล้วเราก็มาจอดรถนะบริเวณจอดรถตรงนี้ครับตรงศาลเจ้าพ่อเสือคำลนเลยครับผม เนี่ยครับอันนี้คือด้านหน้านะครับผม นี่ครับด้านหน้าอันนี้คือทางเข้ารางจันทร์โฮมสเตย์ครับ ครับผมเพื่อนๆนอกจาก ที่ชมวิวของบ้านพักของเราแล้วนะครับผมยังมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งมาตามผมมาผมจะพาไป นี่ครับเราลงนี่เลย ครับผมเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผมของที่รางจันทร์แล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับยังไงก็ต้องมาเช็คอินแล้วก็มาถ่ายรูปครับผมซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ตกด้วยนะผมก็ว่าสวยครับผม สวยจริงๆแล้ว ทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมานะครับต้องมาให้ได้เลยครับผมที่นี่รางจันทร์จังหวัดสมุทรสาครครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสถานที่ท่องเที่ยววันนี้ที่เราพามารีวิวเนาะแล้วก็ได้มาตกปลาด้วยครับผมก็ผมว่าสถานที่นี้นะ เป็นอีกจุดเช็คอินจุดหนึ่งเลยครับผมที่เพื่อนๆจะต้องมานะเพราะว่ามีโฮมสเตย์แค่หลังเดียวครับผมใครได้มานะผมว่า สุดยอดอะแล้วถ้ายังไงนะครับผมเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกับช่อง Standing Freedom ช่องนี้ครับก็ยังไง Standing Freedom ก็จะ หาสถานที่ท่องเที่ยวดีๆราคาไม่แพงครับเราจะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะได้มาเที่ยวกันเป็นอย่างนี้ตลอดไปครับโอเคครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Standing Freedom ครับ